皆さんこんにちは。椎名かりんウロード大学の人文学部日本語学科のギラハティプと申します。去年のじゅうがつから今年のはちがつまでナルト教育大学に特別乗降学生として留学していました。実際にはいちねんかん日本で留学する予定でしたが、コロナのせいで今年のしがつに入国することになりました。合計でよんかげつくらいの間、日本にいました。短い期間ですけれども、たくさん素晴らしい経験をできました。ค่ะ ทางนี้ต้องขอขอบพระคุณทางคณะและอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นที่ให้โอกาสหนูในครั้งนี้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นให้ฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยเรามารู้จักมหาวิทยาลัยนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ มหาวิทยาลัยนารูโตะตั้งอยู่ที่จังหวัดโตคุชิมะเมืองนารูโตะ มหาวิทยาลัยนี้มีข้อดีก็คือ รอบมหาวิทยาลัยจะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ แม้ที่นี่ไม่มีรถไฟฟ้าก็จริง แต่ก็สามารถเดินทางอย่างสะดวกได้ด้วยรถเมล์ และถึงแม้จะอยู่แถบชนบท ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวโด่งดังค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆเลยก็คือ สะพานน้ำวนนารูโตะ กับพิพิธภัณฑ์ศิลปะโอซากะค่ะ ทางมหาวิทยาลัยเลยจัดให้ไปทัศนศึกษากันที่นั่น เป็นทัศนศึกษาสำหรับนักเรียนต่างชาติ เพราะฉะนั้นก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกับคนจากหลายประเทศ นอกจากนี้ก็ยังได้มีโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อนคนญี่ปุ่นในช่วงเทศกาลอื่นๆอีกด้วย มีอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ เริ่มแรกที่ทัศนศึกษาของมหาวิทยาลัยกันนะคะ สถานที่หลักคือสวนสาธารณะนารูโตะค่ะ ที่เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ศิลปะโอซากะ กำหนดการของทัศนศึกษาช่วงนี้ จะเป็นการเที่ยวชมสวนสาธารณะที่มีวิวเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเกาะชิโกกุกับเกาะอาวาจิ นอกจากจะเป็นสะพานที่ใช้สำหรับเดินทางข้ามผ่านแล้ว ทางด้านใต้ของสะพานเป็นทางเดินที่มีกระจกใส ให้เราสามารถไปเที่ยวชมดูน้ำวน ที่เป็นสิ่งขึ้นชื่อของเมืองนารูโตะได้อีกด้วยค่ะ ปรากฏการณ์น้ำวนนี้เกิดขึ้นตลอดทั้งปี ถ้าหากมีโอกาสได้ไปโทคุชิมะก็อย่าลืมไปเที่ยวชมกันนะคะ ต่อมาก็คือสถานที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะโอซากะค่ะ โดยพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงผลงานศิลปะ โดยมีการจำลองผลงานชิ้นเอกของตะวันตก ขนาดเท่าของจริงมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น ตอนที่ไปทัศนศึกษามีเวลาให้แค่ สาม ชั่วโมงในการเดินชม บอกเลยว่าไม่พอค่ะ และตอนที่ไปตอนนั้นมีเพื่อนเป็นอาจารย์สอนด้านศิลปะ ระหว่างที่ได้เที่ยวชมความงามของผลงานแต่ละชิ้นแล้ว ก็ยังมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเนื้อหาของภาพ เทคนิคการวาดภาพลงสี หรือเกี่ยวกับศิลปินคนคนนี้ จากเพื่อนสนิทให้ฟังอีกด้วย แต่เห็นนั้นแล้วคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาทั้งวัน ถึงจะเดินดูครบทุกผลงานค่ะ ถัดมาพอกลางเดือนกรกฎาคมก็จะมีงานเทศกาลใหญ่ที่จะจัดขึ้นที่เกียวโต นั่นคือเทศกาลกิองค่ะ ช่วงนั้นตรงกับวันหยุดพอดี จึงวางแผนกับเพื่อนว่าจะไปเที่ยวเกียวโตกัน วันที่ไปถึงเกียวโตวันแรก แม้จะยังเช้าอยู่ แต่คนก็เริ่มมากันเยอะแล้ว พอใกล้เย็น ตำรวจก็จะมาทำการปิดถนนใหญ่ ทำให้เป็นถนนคนเดิน มีโซนร้านค้าแผงลอย แล้วสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยรถแห่โยโกฮามะ หรือว่าเกี้ยวที่มีคนนั่งอยู่ข้างบน โดยระหว่างนั้นก็จะมีการบรรเลงดนตรีไปด้วยค่ะ และสุดท้ายเดือนสิงหาคม เทศกาลที่ได้ไปเข้าร่วมก่อนจะเดินทางกลับประเทศไทยนั่นก็คือเทศกาลอาวะโอโดริค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าเทศกาลนี้ไม่ได้จัดมาตลอด สองถึงสาม ปีเนื่องด้วยการระบาดของโควิด แต่ปีที่ไปเพิ่งกลับมาจัด จึงทำให้มีผู้คนมาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมากค่ะ เทศกาลอาวะโอโดรินี้เป็นสัญลักษณ์ประจำฤดูร้อนของจังหวัดโทกุชิมะ เป็นวัฒนธรรมการเต้นรำพื้นเมืองที่มีมาอย่างยาวนานหลายร้อยกว่าปี จะมีการปิดถนนใหญ่ให้เป็นเส้นทางสำหรับขบวนผู้เต้น ท่าเต้นรำแสนคึกคักจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนถึงดึกดื่น นอกจากนี้จะมีพื้นที่ให้สำหรับคนที่ร่วมงานได้มาร่วมเต้นกันอีกด้วย เป็นบรรยากาศแสนสนุกที่แค่เห็นก็เหนื่อยแทนแล้วค่ะ การแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ได้ฝึกทักษะภาษาญี่ปุ่น ได้เพื่อนใหม่ๆทั้งคนต่างชาติทั้งคนญี่ปุ่น ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ทั้งจากการเรียนในห้อง และนอกห้องเรียน เป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ